ก็นี่เนาะ
เอาเปียกเลยเดี๋ยว
เฮ็ดแล้วอันนี้
ตกแห้งเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
กระเป๋าคืองามแน่เนาะสิ
เอาอีกแล้ว
ว่าใช่นี่
เห็นยังไกลใกล้แล้วบ่เสียงนี่ก็ได้ อันนี้
ประมาณสามโมงพี่น้องฝนตกเลยนี่ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขสุขคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องเบาเสียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็มื้อนี้พี่น้องเนาะเบาเสียงอ่าหลังจากมาบ้านดงมอนพี่น้องเอ๋ยมื้อเนาะเบาเสียงสิเข้ามาหาน้องราตรีพี่น้องเอ๋ยพอดีอ่ามื้ออื่นเพิ่นก็สิได้ขึ้นบ้านอ่าเฮือนซานใหม่แล้วพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้เบาเสียงมา อ่าสิมาแจ้งอ่าน้องราตรีเพราะว่ามื้ออื่นเบาเสียง อาจจะบ่ได้เข้ามาแสดงความยินดีกับเพิ่นอ่ามื้อแท้จริงเนาะพี่น้อง อ่าก็เลยบ่เสียงก็สิเข้ามาบอกเพิ่นพี่น้องเนาะแต่ก็สิซื้อน้ำอ่าซื้อในมามอบให้เพิ่นอ่ามื้อนี้เลยพี่น้องเนาะบ่เสียงบ่ได้มามื้ออื่นพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเลย
ตกแห้งเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ลงมา เมื่อไหร่เอาเปียกมา
อ่าสบายดี
โดยสบายดี
อุ้ยเนาะก็มาเนี่ยฝนตกห่ำพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ อ่าบ่ได้เมื่อยครับว่าสิได้นอนเฮือนใหม่ได้บ่เสียงไงนี่ จะว่าสิได้ขึ้นก่อนเจ้าของเฮือนยังบ่ยักอ่ะนี่ โอ้ เลยเลย ลูกคุกคั่วอยู่นี่
เบิดระบอซีน่ะ
เอา
ยังอยู่
อันนี้ไว้เทิงกันได้นี่เนี่ย หาวยังไงก่อนก่อนกุ๊กเสาเนี่ย
กอดกกกอดกกเสา
นี่พี่น้องเนาะ
ก่อนก่อนเป้าว่า
อืมว่าสิสัมภาษณ์เพิ่นจักหน่อยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าผ้าฝน
คันกอดกกเป้าแล้วเป็นชาพร
อ่า
มาพี่น้องเอ้ยเนาะน่ะสาดเข้ามาว้าเปียกบ่เลยพี่น้องเอ้ย
เอาเอานั่นนะเอานั่นเนี่ย นี่วะ
อืมไหลเข้ามาเด้
อืมแผ่นนี่เนาะเอาไว้ใส่ดิ
อ่าหมองอ่าหมองน้องราตรีเพิ่นก็
แผ่นไม้นี่มันสิโพงได้ไม้นี่นะ
เปียกบ่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะปูนเพิ่นกำลังเก็บลูกหัวอยู่
อันนี้กับปูวะนี่นะ ปูนี่วะ
ยาวสบายดี
สวัสดีพ่อพี่น้อง
โอ้เห็นยังคือกวดโจอยู่แท้นี่เจ้านี่
เพื่อนตัน
<laughs> เอาว่าบุญสวัสดีพี่น้องไง
จะลองเพื่อนไหม ไป พี่น้อง
โอ้ย
จะ น้ำไหลเข้าตารางเพื่อนก็เลยเอาไม้มาห้องปูนเนาะ
เปียกหมดลงมา
โดยโดย
เปียกอ่าขอบคุณนะ
ทางนั้น
อ่าได้ได้บ่นี่เนาะ
โอเค
โอ้นี่เนาะ
เอาเปียกเลยเดี๋ยว
เฮ็ดแล้วอันนี้ อ๋อ พี่น้องเอ้ย
เอา เจ้าขึ้นมาเบิดนะ
ตัวนี้มันบ่ได้เป็นหยังตัวนี้นะ
อ๋อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเด้อนะ
โดยเอา
อันนี้มันเป็นไม้อาร์ตเออ
มาบุญซอยเพิ่นเนาะบ่เชียงอ่าถ่ายกล้องพี่น้องเอ้ยได้ จับบ่ได้เนาะ
ได้บ่
ได้
มามาอีกแล้ว
เพราะมากะช่วง
ได้แล้ว
อ่าประมาณสามโมงพี่น้องฝนตกเลยนี่ ไหลเข้ามาบ่เลยเปียกบ่เลย ฮะบัดนี้ปูนเด้บ่บ่นั่นบ่ฝนบ่สาดก็เปียกบ่
ได้แล้วได้แล้ว
อืมเอาไปต่างพกปูนไว้เนาะ
พกไว้พุ้นน่ะเออ
โอเค
โดยโดย โอ้ยบาดนี่พี่น้องเอ้ย
มาเปียกอ่ะ น่าจะเป็นยังครับว่า
พกยิกที่ชนไม้นี่ได้ค่ะได้ปะ
มีกี่ขั้วด้วยตอนนี้ ลมแห้ง
เออ
อืม
แห้งก็แห้งกันดีได้หนึ่งลองเพื่อนไหมโดนนี่
ไปเอาไม้พี่น้องไอ้ที่นี่ก็เปียก
เปียกเพื่อนอะไรคนมา
แต่ว่าเฮายังบ่ได้อัดตัวนี้
โดย
โอ
มันเลยพระมา
้
แม่นหาเช้าเลยเด้
โดย โดย
เป็นมาจากไหนเล็กจากไหนก็ได้เปียกแต่ให้เปียกไปเลย
อ่าเนี่ย
โดย
ซะเห็นปะ
ฝนสาดเข้ามา
ถ้าแม่นเฮาได้อัดอันนี้มันก็คือสิบ่สาดมา
แม่นต้อง
โดย
เอาซะ
ต่อคอนออกมาเนาะ
โดย
โดยโดยโดย
ไม่เดี๋ยวไม่ยอมไหน
อ้าวเนาะเป็น
มาอยู่ก็จะคอยเฮ็ดคอยแป้งไป
บดเป็นบดเนาะฝนกะ อื
นั่นแหละไอ้ทำไมขึ้น
ม
เดี๋ยวดึง
อืมเนาะ เครื่องของเตรียมขึ้นบ้านเรือนซ่านเนาะได้อย่างแน่เนาะตอนนี้ฮะ
ก็ได้แล้วเนาะเพราะว่าเป็นเครื่องใช้เครื่องหยังก็ได้แล้ว
อื
เพราะว่าทางไอเตียงเพิ่นเอามาให้บ้านนี้
ม อ๋อโดยโดย อืมถือว่าเครื่องของก็หลายแล้วสตอนนี้เนาะ
โดยก็ได้ครบแล้ว
โดยโดย ของอยู่ของกินก็คือพร้อมเลยเนาะ
โดย
โดยโดยโดย
มีแต่มื้ออื่นก็เตรียม
อืม ประมาณขึ้นจักโมงเนาะเนาะ
อ่าประมาณห้าหกโมงเช้า
หกห้าหกโมงเช้า
โดย
โอ้แต่เช้าเลยเด้อ
โดย
อ๋อ
เพราะว่าฮีตแถวนี้มันเป็นแบบนี้
อืมโดยโดยโดย ก็เป็นมืองามคำดีเนาะมื้อเนาะ
โดย
ก็เป็นมือสันวันดี เป็นบ้านเพื่อนหลังใหม่ อืม เนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้เด้อ
โดย
อ่ะพอดีอ้ายมาแต่ อ่าบ้านหนองมอนอยู่เมืองจำพรเนาะพอได้
โดยโดย
ไปทำบุญตักบาตรอยู่พุ่นแล้วก็มีโอกาส อ่าผ่านมากับบ่าวยาว
โดย
แล้วก็บ่าวบุญพอดีอ่า สิมาบอกน้องเนาะเพราะว่ามื้ออื่นยันมาบ่ได้เพราะว่าอ้ายก็อ่าติดธุระ
โดยบ่เป็นหยัง โดย
เลยก็เลยอ่า ซื้อน้ำแล้วก็ ส่งแพ็คเนาะมาให้
โดย
<laughs> ล่วงหน้าเลยมื้ออื่นยันอ้ายมาบ่ได้
โดย
เลยเลยเลยหลังจากขึ้นเฮือนดังเพื่อเดี๋ยวอ้ายสิแวะเข้ามาถามอัปเดตให้พ่อพี่น้องเฮาอีกทีหนึงเนาะ
โดยมาได้โดย โดย
เลยเลยเลยฝนฟ้าฝนก็มาอีกเลยพี่น้องเลย
โดย
ก็อยู่ตัวเช้านี่เนาะ อืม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  อ่าอายาย อยู่พุ่นบ่
โดย
อืม
เข้าเฮือน
เข้าเฮือน
โดย
อืมเลยเลยเลย ยังกินข้าวกินน้ำบ่ได้บ่มื้อนี้ครับ
ยังบ่ได้กิน
ยังบ่ได้กินเลยบ่
โดย บ่ทันกินข้าวเที่ยง
โดยจะว่าอ้ายรบกวนบ่จักนะ
เป็นหยัง
<laughs> เสียงอาจจะบ่ได้ยินได้เลยพี่น้องเอ้ย
ก็ อยากให้เฮ็ดแบบเก็บแถวนี้ให้มันแล้วแหน่เลย
อ๋
โดยเพราะ
อยู่นำทาง
อ
ว่าเตรียมมื้ออื่นเด้
โดยโดยเคลียร์พื้นที่เนาะสถานที่หม่อง อ่าบ้านเฮือนซานเฮา
โดย
เตรียมมื้ออื่นเนาะ อื ม โอเคแล้วนี่ก็เนาะ
โดย
สะอาดสะอาดเลยเนาะพี่น้องเอ้ยโล่งอืม มันก็เคลียร์ เบิดได้ มีแต่มื้ออื่นก็เตรียม
โดย
อืมหลังขึ้นบ้านเฮือนซ่านใหม่เพิ่นได้อาจสิเข้ามาใหม่เนาะเออมื้อนี้ก็มาแจ้งอ่าให้น้องยันว่ามาได้บ่ได้พบทีมงานยันบ่ได้เห็นน่ะนะ
ทีมงานโดยเพิ่นมาบ่ได้
โดย แต่ทางบ่เตียงทางอ่าบ่จันหรือว่าสาวบุญอาจจะมาอยู่ดอกเนาะคำบ่ยาวกับสาวบุญ
โดย โดย
แต่บ่เสียงอาจจะบ่ได้มาเพราะว่าติด อ่างานรองเพราะว่าหนึ่งมาเป็นเคยเพิ่นแน่พี่น้องเอ้ยนะเปียกบ่ได้
โดย โดย โดย
เป็นหยังโดย
อืมเพราะว่าฝนก็สาดเนาะโดยโดยโดยอ่าโอเคเนาะซะเนาะอ้ายบ่รบกวนนี่เด้อ
โดย
โดยโดยอืม
สบายดีโดย
โดยโดยโดยนะเนาะ อยู่มีแฮงเด้อโดยโดยสุดท้ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งกันรอบๆเนาะบ้านเฮือนซานขึ้นได้อยู่มั้งทั้งเฮือนเนาะ
โดยได้
ไป <laughs> อ่านะไปกันเด้อ โดยโดยโดย เอาไปยาวเฮ็ดหยังอีก
ไปเที่ยวเองครับ
เอา
มาต้นเดือนใหม่
โอ้ยเนาะ
บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวพี่น้องมาต้นเดือนใหม่ ฝนตกพี่น้องต้องว่าดังก่อน เยี่ยม เยี่ยม
เฮ้ยพี่น้องมันตกใจได้ห้องจะโดดอีกเนาะ
เยี่ยมบริเงินเนาะ ฝนตกแห้ง อู้เนาะเอาบอกเจ้าไปตรวจตรงนั้นเนาะ
ไปเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ อ่าข้างในพี่น้องเนาะ งามพี่น้องแต่ว่า เสียงผ้าพลดังพี่น้องเนาะ อ้าวหัวพี่น้องเลย เนาะ น้ำตุกน้ำหัวพี่น้อง มีหลังคา พี่น้องเนาะ เออ อ่านี่เป็นอยู่ห้องหนึ่งพี่น้องมีสองห้องเนาะมีสองห้องพี่น้องเลย
ไหนมาเสียดีเลยไปไหนเลย
ยาว
ยังไม่ได้เงินพี่น้อง ฝนตกแห้ง
กินน้ำอย่ากินน้ำมีบ่น้ำแม่กระติกง่ายมาเช็คกินแน่
กินน้ำ
กินน้ำ
ได้จะกินดีป่ะ
อย่ากิน
ได้จะว่าหลังใครก็ไม่ได้กิน
โอ้
ฝนตกพี่น้องตกแห้งเลยเลย โอ
โอ้้พี่น้องเลย
น้ำเย็นจริงเนาะ
โอ้ย เฮ้ยนายกินเองนึกว่านะ
โอ้
กินนี่แน่
เอา
โอ้ปอดปอด
โอ้ย
โอ้ยว่าหยอกเลยพี่น้องเลย
ว่าหยอกนะพี่น้อง
เฮฮากัน
ก็เนื่องจากว่าฝนตกแรงเสียงดังเนาะบ่ยาวก็ได้ตะโกน
แม่น
ห้องเอาดิ โอ้ เสียงดังแห้งขนาด ฝนตกเป็นไงเพื่อนซ่านั่น อ่า มันเกี้ยนอีพี่น้องเฮ้ย
โอ้ย
เป็นไรกันซ่าเจ้าน่ะ
แล้วรถพี่น้องบ่ได้ยินว่ะนี่
<laughs> ฟ้าฝนตกแห้งได้พี่น้องเลย
ฝนตกแฮง
อ่าเรื่องมากอ่ะเป็นเป็นสังกะสีแน่พี่น้องเนาะมันก็เลยทำให้เสียงการสนทนาบ่ได้ยินพี่น้องเลย อ่าเบิ่งภาพบรรยากาศเอาพี่น้องเนาะ
โดย
อ่านี่แหละพี่น้องเลย อ่าผ้ากระดังพี่น้องเนาะกะโอ้ บรรยากาศพี่น้องเนาะ ข้างล่างเพิ่นก็น้ำเต็มมาเลยพี่น้องเลย อ่า อ่า อ่าข้างพี่น้องเนาะ นี่ก็จะเป็น เป็นทั้งข้าง ทั้งข้างหน้าหน้าประตูรถไงเข้ามาพี่น้องเอ้ยนี่ก็ อืม ก็บ่เชียงมักตรงที่ว่ามันมีต้นไผ่พี่น้องเนาะบ้านของน้องราตรีพี่น้องเอ้ย อ่ามีไม้สังไผ่ อ่าเขียวงามพี่น้องเนาะผมแม่นหมดเลย อืม อืมอืม
หินได้พี่น้องเอ้ยอัน ย่างออกไปนี่ป้าจำที่ติดเกิบนี่
ดินเพิ่นถมใหม่เนาะ
โดย
อ๋ออยู่
เพื่อนครัวมาแทงมามีซ้ำเนาะ เพื่อนครัวมามีโอ้ยพี่น้องเอ้ยบาดนี่ แทงมาตกใจบาดมุ้ยจักอยู่ได้บาดนี่เนาะ
เพิ่นสิม้วนเนาะ
แม่น ว่าถ้าว่าคอยบ่ได้ยินดิพี่น้องเอ้ยมันตกแฮง
ติดปี แม่น อืม
ให้น้องราตรีว่าบ่ไง
บ่ได้ยินนะ
เออ
ก็คอยบ่ได้ยิน
บ่ได้ยินดิพี่น้อง
เพราะว่าบ่เชียงบ่มีไม้พี่น้องเอ้ย
เจ้ามีแต่บ่เชียงนี่
โอ้ยเบิ่งยาวนี่
เบิ่งยังน่ะเบิ่งไหมบ่
มึงมึงไม้แน่
เอาเอา
อืมพี่น้องเนาะบ่เชียงก็ได้แต่บายเบิ่งซื่อได้พี่น้องบายซื่อก็มีแห้งแหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้บ่ได้ใช้ก็บายซื่อก็มีแห้งแหละ
สบายสิมีแฮงบ่ได้ดิ เอ อ
โอ้
โดยโดย
ยได้แค่มองนะเจ้าก็พี่น้องเอ้ย
โดย
เลยเลย ฝนก็ยังบ่เซาอยู่เนาะบ่ยาว
โดย
จะได้เดินทางเมื่อใดเด้บาดนี้
นอนที่ได้แล้วเงินใหม่
นอนเฮือนใหม่ได้บ่
เออ ขึ้นมืออื่นเนาะ
เลยอืมเนาะมื้ออื่นก็
โดย
บ่เสียงก็อาจจะบ่ได้มาร่วมงานกับเพิ่นบ่ยาวสิมาอยู่บ่มื้ออื่นน่ะ
เอา จังว่าเนาะมายาวกับมีแต่งานเดียวกันเลยกับบ่เสียงนะ
อ๋อ
แม่นแม่น
เนาะ
งานเดียวกันกับบ่เสียงที่ว่าเสียงที่ไปเนาะ
โดย อืม
แต่จะให้ฟังเบิ่งพี่น้องติดตามเบิ่งแต่มากะ
อืม
เฮ็ดที่ก็น่ะเนาะ
โดยพอดี
โดย
บ่เสียงก็มาบอกน้องเพิ่นเพราะว่าว่ามื้อน่ะจะบ่ได้มาร่วมงานเพราะว่าบ่เสียงก็ติด ธุระ
โดย
งาน
แต่ก็อยากมาเนาะอยากมาอยู่แต่ว่า
เป็นเคยพี่น้องเอ้ยโดย ครับอ่าแต่
จะเป็นจังไดแล้วพี่น้องเอ้ย
โดยก็เลยมาแสดงความยินดีเพิ่นมื้อนี้เลย
โดย
อ้าวก็เลยอ่าซื้อน้ำซื้อในมามอบให้น้องเพิ่นเลยมื้อนี้ก็บ่เสียงครับ
แต่แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือ แปดสิบกับเช้าที่อ่าบ่ยาวสิบ่ได้มาเนาะ
อ๋อมื้ออื่นนี่บ่
แม่นอันแปดสิบนี่คือสิได้มานะ
โดยโดย อ๋อ
แต่ถ้าเปอร์เซ็นต์นี่อาจสิบ่ได้มาก็ได้
โดยโดยเพราะว่าแต่เช้าได้บ่ยาว
โดย
แต่ห้าโมงพุ่นได้น้องเพิ่นเว้าน่ะไหวบ่
โดย ได้ไว้มื้อนี้ก็ยัง
ตีห้าเลยได้
มื้อนี้ก็ยังได้ยังทันอยู่
อืม มาตีห้าเลย
โดย
เนาะ
<laughs> ใช่ไหม
ยาว คันบ่เสียงบ่อะไรสักอย่างนี่อันนี้บ่
ว่าอย่างงี้
กระเป๋าคืองามแน่ว่าสิ
เอาอีกแล้ว
มาใช่นี่
เห็นยังไกลๆแล้วบ่เสียงนี่ก็ได้ อันนี้ก็
วายเบิ่งดีกว่านี่ โอ้พี่น้องนี่เนาะ
มียังไงนะ
เพิ่นบ่สิ
จะได้กระเป๋าอีกแล้วบัดนี้
โอ
โอ้
พี่น้องกระเป๋าเพิ่น
้
โอ้ยบ่เสียงก็ได้แต่บายซื้อพี่น้องเลย
เอาไอ้นี่บ่ยาวก็บ่ได้ซื้อเองเนาะ
อ๋อใครซื้อให้นะ
หมู่
อื
หมู่ซื้อให้
มโดย
หมู่เพิ่นซื้อให้เป็นยังอยากได้อีกแล้ว
อยากได้เด้เด้สาวบ่เสียงบ่มีมีแต่บ่มีหยังก็โตจะหล่นอยู่นี่
เอาซะ เสียสละ
<laughs>
แต่ว่าราคาเท่าใดบ่ยาวก็บ่ฮู้คือกันเนาะ ว่าเพิ่นซื้อให้
อ๋อ
บ่ยาวก็บ่จักคือกัน
อืม เบิ่งราคานี่ช่วงสิแพงอยู่เด้บ่ยาวนี่
อ๋อ เจ้าคิดว่าเท่าใด บ่แพงหรอกบ่ยาวอะ
อืม โอ้หนังแข่ใช่ไหมนี่
นี่เด้
หนังแข่ใช่ไหม
แท้แท้บ่ของแท้ได้บ่นี่
หนังแข่ได้ได้นี่
อ๋อ แม่นบ่ ไปไป
นั่น มีเงินอีกโอ้ย
โอ้ยทั้งเนื้อทั้งตัวก็มีเท่านี้แหละพี่น้องเงินบ่ยาวน่ะนี่
เลย
นับมานับใส่กันเนาะ มีเท่านี้เงินน่ะ
อืม
เงินน้อย
ใบยังอันนี้นะให้พี่น้องเขาได้บอกเพิ่นแน่บอกพี่น้องแน่เนาะ
แต่ก่อนตะกี้อ่าโทษนะเนาะบ่ยาวกะแต่ยังน้อยๆนะบ่ยาว เป็นใบกล้วย
<laughs> พอด้วยความโมโห
ด้วยความบ่ฮู้
โดยโดย
ที่จริงก็ใบพันกีบอะเนาะพี่น้อง
อืมอ่ะหมุนหมุนข้างมาให้มันนั่นในบ่ยาวเออเนาะอันนี้คือ ใบหนึ่งพันกีบพี่น้องเนาะที่บ่ยาวถือ
แม่นแม่นแม่น
ก็ยังใช้ปัจจุบันอยู่ตอนนี้พี่น้องเนาะ
โดย อ่า โดยมานี่มาลุ้นกันเนาะว่าเงินในนี่นี่ คิดว่ามีเท่าไหร่เนาะพี่น้อง
โดยโดย
บ่ยาว
โดยอันตัวนี้ได้สาวยาวใบยังให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำกันเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่
อ่าในความที่แต่ก่อนตะกี้ที่ยังน้อยบ่ความบ่ฮู้เนาะ
โดย
ใบหมอก
ใบหมอก
บ่แม่น
อืม
ใบหมอกเนาะที่จริงก็บ่แม่นใบสองพันพี่น้องเอ้ย
โดยโดย ใบซองพันกีบพี่น้องเนาะใบที่บ่ยาวถือตอนนี้พี่น้องเนาะ
โดยอ่า ใบสองพันกีบเลย
โดย อ่ามีหยังมีใบอีกอย่างแน่เนาะให้พี่น้องเขาเบิ่งอีกนะ
อ่ะมัน มีส่ำนี้
ฮะเอานี่ได้ซะนี่ใบนี่ให้อีกใบหนึ่ง
มีส่ำนี้ อ๋อ อ่าใบแดง แต่ก่อนตะกี้เอิ้นแต่ก่อนตะกี้นี่ซื้อ
อืม อ๋อ
ซื้อไอติมกินได้ห้าหลอดพุ่นเด้พี่น้องเอ้ย
กระแลมเนาะอันนี้ว่านเขา
แม่นแม่นกระแดม
กระแลมอ่าเพิ่นขายในใส่กระติกนี่พี่น้อง
อ่า อ่าที่เพิ่น
นี่เพิ่นห่อใส่กระติกนี่
เฮ็ดเฮ็ดได้เฮ็ดน้ำมาจากน้ำแดงให้ได้บ่อยนะพี่น้องเอ้ย
อ๋อแม่นแม่น
ได้ห้าหลอดเนาะตั้งแต่แก่บ่ยาวยังน้อย
อืม สมัยเฮียนบ่ว่ายาว
อ่าซุมื้อนี้ไปซื้อลูกอมก็บ่ได้
ใบห้าร้อยนี่บ่
แม่นต้องมีเสียงมาเงินในนี่มีเท่าไหร่ นะ
ให้ให้บ่เชียงถ้วยบ่
อ่าไล่
บ่เสียงว่าประมาณสิบ สิบห้าพันเด้อ
หาทันบ่
ถ้าบ่เสียงถ้วยได้บ่ยาวเลี้ยงบ่เสียงเลยเด้อยังบ่ได้กินข้าวอยู่นี่
มันยาวออกกระเป๋าให้เลย
อ๋อพี่น้องเพิ่นอยากท้าพี่น้องเอ้ย
เอา
บ่เสียงอยากได้อยู่กระเป๋านี่นะมันงามครับ
มันยาว มันยาวเอา <laughs> มันเสียงเกี่ยวกับกระเป๋ามันยาวจากกระเป๋าให้เลยนะถ้าสิบห้าถ้าเกินนี่ก็บ่ได้ได้
เอ อ
อ่าเด้อพี่น้อง
บุ
บ่ให้ได้บ่
บุรุษบุรุษได้บ่ครับมันประมาณมินมินกะ
บ่ บ่บ่บ่รู้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะบ่ยาวกะ
นะมา สองสี่หกแปด สิบ
เออ
เอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกห้าร้อยผู้ใดบ่รุดบ่ลุย้
โอ ยพี่น้องเอ้ย
เกือบได้เนาะโอ้เกือบได้กระเป๋า
แค่พันลื่นแค่พันห้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
มานี่แค่มาสิบห้าพันนี่บ่เสี่ยงตีตีตีเป็นเงินไทยให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นฟังดูว่า
เอ่อสิบห้าพันเนาะ
เท่าไหร่เนาะ แม่นสิบห้าสิบหก
เอ่อโดยโดยสิบห้าเนาะเอาสิบห้าซะถ้าตอนนี้เรทเงินเนาะเรทเงินขึ้น
มาสิบห้าก็ได้อะ แม่นนี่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 เงินเงิน
เออ เอาคร่าวๆได้ประมาณแปดสิบบาท
น้ำมันยาวนี่แปดสิบบาทบ่นี่
อ่าแปดสิบบาทเลย
ครับปัจจุบันทางเงินลงเด้
ปัจจุบันเงินลงเต็มคือปกตะก้อนน่ะ
ห้า
หกสิบบาท
ห้าสิบบาทแต่คือแต่ก่อนตะกี้ดีจ้ะ
เออห้าเออห้าสิบบาทเนาะเพราะว่าสิบห้าพันเพราะว่าร้อยอ่าเศร้าบาทมันต่อห้าพันกีบ
แม่น แม่น นี่คือ บ่แม่นบ่ยาวได้เงินได้ได้พี่น้องเอ้ยห้าสิบบาท
อื
<laughs> เต็มไม้เต็มมือ
ม เลยเลยครับมีแค่นี้เดี๋ยวเนาะ
โดย มีเท่านี้อันนี้ก็บ่ได้ว่าสิให้ให้ได้นี่นี่คือบ่ได้ว่าสิเลี้ยงบ่เสี่ยงเด้
ยังข้าวยังไม่ได้กินอยู่
ก็ซื้อกินเองนะ
โอ้
มีเท่านี้คือกันนะ
ยยาวกัน
มีเท่านี้
อ่า
เป็นได้เพื่อนซ่านน้องนะเว้าหลายแล้วบัดนี้เนาะจักว่าหาน้องราตรีเดี๋ยวมาหาไผบัดนี้
อืม โดยก็ระหว่างฝนตกพี่น้องเอ็นกันนี่แหละ
นั่งเล่นนั่งเซา
อืมนั่งดินนั่งเช้าพี่น้องฝนก็ฝนก็สิเช้าแล้วบัดนี้เนาะ
หาฝนเซาพี่น้องเอ้ย โดย
เอ้ยเนาะบ่ยาวบ่เชียงยืมนี่เด้อจังมือเด้อกระเป๋านะ
ยังบ่ได้อาจ้ะยังบ่ได้เนาะเพิ่นอยากไล่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ ย
มายาวก็อยากมีเงินให้เด้เนาะสิซื้อให้เนาะ นะก็บ่มีพี่น้องเอ้ยนี่ก็หมู่ซื้อให้คือกัน
เนาะ มันสั่งก็มีบ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่ยาวไม้ก็มีน่ะเพราะว่าบ่เชียงบ่มันย่างจนล้นเลยพี่น้องบ่มีหยัง
จะบ่มีใส่บ่
บ่บ่มีเดี๋ยว
โอ้กระเป๋าอยู่กันเอาบ่กระเป๋าสิทานนะ
<laughs>
จักเนาะพี่น้อง
พี่น้อง บ่ยาวนี่
ว่าลิ้นว่าหัวเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่ได้หัวแล้วบ่มีดีตัวนี้นะ
อืม บ่มีพี่น้องก็นี่เรื่องจริงได้นี่
อันนี้บ่มีเนี่ยบ่มีดี
เลย
ปล่อยกัน ซื้อกระเป๋าก็บ่ได้
บ่ บ่บ่เชียงสิจี้ใช่นี่คือมันเบิ่งแต่จุดเด่นเลยได้พี่น้อง
อ๋อ
มองไปแต่ คือมีราศีเด้กระเป๋าหน่วยนี่
ของใหม่เด้นี่พี่น้องเอ้ย
ทำให้บ่เชียงอะดึงดูดอยากได้พี่น้อง
ไว้ใจบ่ได้เด้บ่เสียงนี่ ตัวนี้ได้เป็นเจ้าแมวได้พี่น้องไงนี่
โอ้ยเนาะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เออ
คนพวกนี้
เนาะเป็นจังไดเนาะ
เอาบ่บุญมายัง
ฮะเดี๋ยวให้พากันเฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้ บ่กลับบ่
ฝนตกกลับไปไหน
ฝนตก
โอ้ฝนตก
อืม
อืม
มันยังบ่หยุดอยู่บาดนี้
บ่หยุดบ่หย่อนเนาะ
มันหยุดบ่หย่อนอยู่ โอ
พากันนั่ง้
ย
กันหยังเดี๋ยวนี้
นั่งอยู่แล้วยังอยู่เพื่อนไม้น้องเพิ่นนี่แหละนั่งกัน
อ๋อ มึงรู้เป็นจังไดนั่งมันก่อนเฮือนใหม่นี่
อืม
ฮะ
พอบุญ
โอ้โอ้ตายโอ้
หนูเชียงอยากได้กระเป๋ายังว่าจี้เอาน้ำบ่ยาวอยู่เลยนี่
เป็นจังไดกระเป๋า
เอาบุญได้จ้ะ
นี่
เอาบุญเขาคิดเอาบุญเป็นได้น่ะ
นั่งเคลียร์เพิ่นกับกระเป๋าได้เดี๋ยวนี้นะ
ก็อยากได้อยู่แต่ว่าบ่มีเงิน
เอาอยากได้อีกแล้วมาดิ
อยากได้อยู่บ่มีเงินเนาะ
อันนี้เจ้าก็มีอยู่
มันเก่าอะไรพี่น้องมัน จะหึงเลยนี่
แล้วก็เท่ฮะ
ก็อยากได้ใหญ่กว่านี้แน่เนาะ
โอ้
อันนี้ ใช้โทรศัพท์อะ
โดย
เต็มเลยเนาะ
บายเบิ่งได้บ่ยาว
มันยังอันนี้
พอมีแห้งนี่
มันยังอันนี้
พอได้นอนรับแรงนี่
ตายเดี๋ยวอยากกระเป๋ากันนะบัดนี้ตาย
เนาะ
งามเนาะ เท่าไรเนี่ยเท่าไรเนี่ย
เอ้า หมูหมูซื้อให้
อ๋อ
หมูคือกันมาเพิ่นซื้อให้เท่าไหร่เนาะ
อยากได้อยู่นะบ่เชียง
อยากได้เลย
ยังว่าเขียวอยู่นี่ไปให้บายก็บ่ให้บาย พอได้มีแห้งอยู่พอได้นอนรับแรงพอกินข้าวแซ่บ
ซื้อต่อได้บ่หา หาสิบพัน
เอา เขาเบิ่งตามหมู่กันมาราคาราคากระเป๋านี่เท่าไหร่เนาะ
อ๋อ
โอ้ย
หนังเท่ได้นี่นะ
บ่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 ฮู้ราคา
หนังเท่แท้
เออ อยากได้เลยเนาะงามครับ
ยาวนะ
อยากได้อยู่
คือคือสิบ่ได้นำหมู่หรอกเฮาบ่มีเงินก็บ่ใช้คือกันเนาะ
แล้วเนาะ
อ่ะโอเคแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ ฝนจะตก ก็ นั่งเล่นน้ำน้องจักหน่อยจะได้กันหน่อยแต่ก็จะได้กลับเมืองเนาะ
เลย
แต่ยังบ่ได้ทำดอกจักบ่ยาว
ไอ้นอนนอนห้องไหนนี่นอนห้องไหน
จักจะได้พากันไปทางใดต่อแล้วเนื่องจากฝนตกเนาะบ่รู้ว่าจะได้ค่ำอยู่นี่หรือบ่มื้อ
เลยเลย
ฮะ
นี้ อ่าจังใดก็สำหรับคลิปนี้ของบ่เสียงเนาะ
ผมปิดหน้าปิดหน้าต่าง
เลยเลยเลย
ถ้าบ่ยาวเฮ็ดผิดพลาดประการใดหรือว่าเฮ็ดบ่ถูกหูถูกตาจังใดก็ บ่เล่นบ่หัวบ่ม่วนกับบ่เสียงแล้วก็บ่นี่กำลังราตรีถ้า เฮ็ดหยังบ่ถูกหูถูกตาก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้เล่นเนาะ
เอฟ ซีหลายๆคนเนาะก็
เลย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 
บ่ยาวก็เป็นคนมักบ่เล่นบ่หัวแหละพี่น้องแต่ว่าอันใดที่มันผิดมันพลาดไปก็ต้องขอโทษเนาะถ้าฮู้เท่าบ่ถึงการพ่อแม่พี่น้อง
เลยเลยเลย
อ่ะโอเคเนาะก็
เลยเลย
ฝากช่องบ่ยาวหน่อยเด้อพี่น้อง
เลยเลย
ฝากช่องบ่ยาวแหน่บ่ยาว Channel เนาะพิมพ์เข้าไปเด้อบ่ยาว Channel
เห็นเลยเนาะ
อ่า ฮักบ่ยาวก็ฮักหลายๆแล้วก็ฮักนานๆนะพี่น้องเด้อ <laughs> อ่าโอเคเนาะพี่น้องอ่าโอเคบ๊ายบาย
อ่าโดยโดย อ่าโอเคพี่น้องเนาะสำหรับมามื้อนี้ก็ คือบ่เสียงก็เดินทางมาแต่พุ่นเนี่ยพี่น้องบ้านดงมอนพี่น้องเนาะไปตักบาตรเทโบมื้อนี้ก็เป็นวันพระวันศีลใหญ่พี่น้องเอ้ย อ่าพอดีบ่เสียงก็สิมาแจ้งอ่าน้องราตรีพี่น้องเนาะกับอ่าอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ยพอดีมื้อบ่เสียงก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยอ่าซื้อน้ำซื้อในมาให้อ่าแสดงความยินดีกับ ที่ขึ้นบ้านของเพิ่นมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาเป็นตู้เนาะ เงิน
โดย อ่าจังไดก็ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะอ่าก็ได้บ่บ่หยอกเล่นโฮโซเซลกันพี่น้องเอ้ยเนาะกับบ่าวยาวเฮาพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย เพราะว่าก็ฝนตกพี่น้องเอ้ยจังน้อยก็หยุดแล้วเนาะจะได้ อ่าบ่เสียงกับทีมงานก็สิได้เดินอ่าทางไปต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ต้องขอขอบบุญขอบคุณอ่าพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามากดติดตามและ รับชมคลิปบ่เสียงตลอดมาพี่น้องเนาะว่าไม่ได้เก่าตั้งแต่ต้นจบเลยพี่น้องเอ้ย ในการมื้อนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมาพบมาเจอในคลิปหน้าของบ่เสียงอีกต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็สบายดีและสวัสดีกันเบิดสู่ทุกคนเด้อสบายดี